สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.สานพลังภาคีเครือข่ายเยาวชนลดปัจจัยเสี่ยง มูลนิธิเด็กเยาวชนและครอบครัว จัดกิจกรรมเสวนา Active Youth เท่สุดให้หยุดดื่ม โดยนางสาวรุ่งอรุณ ลิ้มหพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนการควบคุมปัจจัยเสี่ยง สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพกล่าวว่า สำนักงานสถิติแห่งชาติสำรวจพฤติกรรมการดื่มสุราของประชากรไทยปี 2567 พบว่าอัตราการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในกลุ่มเยาวชนอายุ 15-24 ปี มีแนวโน้มลดลงร้อยละ 34.7 ในปี 2564 เหลือร้อยละ 24.8 ในปี 2567 สถานการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ร่วมกับภาคีเครือข่ายทำงานเชิงรุก วางยุทธศาสตร์ด้านวิชาการ การรณรงค์ และการทำงานเชิงพื้นที่ เพื่อทำให้เกิดสังคมปลอดภัย ปัจจัยเสี่ยงต่างๆ ให้ความสำคัญในการดื่มไม่ขับ ขับไม่ดื่ม การสกัดนักดื่มหน้าใหม่ และกลุ่มเป้าหมายที่มีแนวโน้มการดื่มเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะเด็กเยาวชนและผู้หญิงเป็นต้น และหวังเป็นอย่างยิ่งว่ากิจกรรมในวันนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในการเดินหน้า เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงให้เด็กและเยาวชน จุดประกายกระตุ้นสารและเสริมพลังให้บุคคลชุมชนและองค์กรทุกภาคส่วน ให้มีขีดความสามารถและสร้างสรรค์สังคมสุขภาวะ นายอาวิน ซอยสุเรน ประธานสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดเลยกล่าวว่า ปกติจะดื่มแอลกอฮอล์เฉพาะช่วงที่มีกิจกรรม หรือสังสรรค์กับเพื่อน เพื่อแสดงถึงการเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มหรือกิจกรรมนั้นๆ จะไม่ดื่มจนเมา เพราะมองว่าการดื่มเป็นสิ่งที่ทำลายชีวิตในหลายๆด้าน ทั้งสุขภาพครอบครัวและสังคม ทำให้ความคิดแปรปรวน ซึ่งแม้ว่าไม่เคยเกิดขึ้นกับตัวเองตรงๆ เพราะยึดหลักไม่ดื่มเพื่อเมา แต่คนใกล้ตัวที่ได้รับผลกระทบ มีทั้งเมาแล้วขับ เกิดอุบัติเหตุต้องเข้าโรงพยาบาล ดังนั้นตนคิดว่าทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงได้ เลิกดื่มไม่ง่าย แต่ถ้าเลิกได้ก็จะได้โอกาสในการมีสุขภาพที่ดี อนาคตที่ดี ชัดเจนคุ้มค่ามากกว่า หากเรายังลังเลก็สามารถขอความช่วยเหลือจากเพื่อน ครอบครัวหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างให้เลิกเหล้าได้ ไม่มีการตัดสินคุณ อย่าคิดว่าตัวเองล้มเหลว เพราะคนที่กล้าลุกขึ้นมาได้ คือคนที่เข้มแข็ง
ค่ะก็ต้องยอมรับนะคะว่างดเหล้าเข้าพรรษาเนี่ยมันเป็นแคมเปญ ระดับประเทศ ซึ่งบางทีเนี่ยถ้าเราไปแบ่งเฉพาะกลุ่มขึ้นมาเนี่ยเด็กเยาวชนอาจจะเคยรู้จัก แต่ว่าเขาอาจจะมีหลายๆคนที่รู้สึกว่ามันไม่อินมากนัก เราก็เลย เจาะจงเฉพาะกลุ่มที่เป็นเด็กเยาวชนขึ้นมาเลย และให้เขาคิดว่าถ้าเขาจะต้องสื่อสารในช่วงงดเหล้าเข้าพรรษาเขาจะมีวิธีการสื่อสารยังไง เขาก็เลยเลือกวิธีการสื่อสารว่าActive Youth เท่สุดให้หยุดดื่ม เหตุผลสำคัญเนี่ยเพราะเขาต้องการดึงเพื่อนเยาวชนแล้วก็ให้มันกว้างขึ้น แล้วก็เป็นคำที่รู้สึกว่ามันอินเทรนด์มันวัยรุ่นในการเข้ามาทำงาน อีกส่วนหนึ่งที่ทำให้เขามองเห็น คือเขาอะเน้นการไปสำรวจ พฤติกรรมของเด็กเยาวชน เรื่องของการดื่มเรื่องของสิ่งต่างๆ ที่จะเอาเข้ามาประกอบเพื่อที่จะทำให้เขามีข้อมูลเพียงพอในการสื่อสารกลับไปที่เด็กเยาวชน เพื่อที่จะหยุดดื่มหรือลดละเลิกการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็พบว่าเด็กเยาวชนเนี่ยต้องการพื้นที่สร้างสรรค์ที่จะเข้ามามีส่วนสำคัญในการที่ทำให้เขาเนี่ย หันไปทำกิจกรรมอื่นๆ แทนที่จะมาตั้งวงเหล้านะคะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลสำคัญที่จะใช้ในการขับเคลื่อนต่อ ซึ่งสสสเนี่ยก็มีงานที่ทำเรื่องพื้นที่สร้างสรรค์ค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ที่เปิดทางด้านศิลปะดนตรีกีฬานะคะ หรือว่าวัฒนธรรมต่างๆ เราก็มีความหลากหลายอยู่ในการที่จะรองรับให้เด็กเยาวชนเขา มีกิจกรรมที่เขาคิดเองแล้วก็ดำเนินการเอง ความคาดหวังของสสสเนี่ยสสสอยากหนุนให้เกิดแกนนำภาคีเครือข่ายที่เป็นเด็กเยาวชนเยอะๆ ที่จะออกมาทำกิจกรรมมาแสดงความคิดเห็น หรือแม้กระทั่งมาสร้างบริบทสิ่งแวดล้อมของเขาเอง เพราะหลายๆคนเนี่ยอยู่ในมหาวิทยาลัยหลายๆคนอยู่ในโรงเรียน สามารถที่จะออกแบบได้ว่าพื้นที่ของโรงเรียนเขาต้องการกิจกรรมอะไร เขาต้องการนโยบายอะไรหรือมาตรการอะไรที่มาดูแล ที่จะเอื้อให้เขาไม่ดื่มหรือดื่มได้น้อยลงที่สุดนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นหัวใจสำคัญ ถัดมาสิ่งที่สสสอยากต้องการเพิ่มเติมคืออยากให้หน่วยงานภาครัฐอื่นๆ ให้ความสำคัญกับการที่ฟังเสียงเด็กเยาวชน แล้วก็ยื่นโอกาสให้เขาด้วย เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยนโยบายเรื่องการสนับสนุนเรื่องการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยอาจจะไปกระทบ กับสิ่งที่เด็กเยาวชนพยายามที่จะดูแล